เมื่อวันที่ 29 มีนาคม 2566 สิบตำรวจเอกสุพัฒน์ ทรัพย์แก้ว ปลัดเทศบาลเมืองควนลัง ว่าที่ร้อยตรีทัศนัยเกตทองสง รองปลัดเทศบาล พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่กองสวัสดิการสังคม ร่วมต้อนรับคณะศึกษาดูงาน จากการยางแห่งประเทศไทย สาขารัตภูมิ ในโอกาสศึกษาดูงานเพื่อยกระดับองค์ความรู้ และเพิ่มประสบการณ์ให้กับ Smart Farmer และเล็งเห็นความสำคัญของสินค้า GI ที่เชื่อมโยงกับการท่องเที่ยวและบริการ ณ สวนส้มโอลุงทิน ประธานกลุ่มส้มโอหอมควนลัง ตำบลควนลัง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา เพื่อเป็นต้นแบบและแนวทางให้กับเกษตรกรชาวสวนยาง โดยมีเกษตรกรชาวสวนยางเข้าร่วมการอบรมและศึกษาดูงานจำนวน 55 ราย